เพิ่นว่างั้น
นิดเดียว โอเค
ภาพกลางเลยขอต่อ
พี่โมพี่โมรอแล้วโอเค
ต้องกลางเลยนะครับ
พี่กันนะคะต้องพี่กันก่อนนะคะ
โอเคพร้อมนะครับตอนนี้หน่อยครับ3 2 1ครับดีดีครับดีขออีกนิดนะครับ2 1ครับดี1 2 3ครับ
ขอแนวนอนด้วยนะครับ
ขอกล้องนี้ด้วยได้ไหมคะ ขอกล้องนี้นิดนึงนะคะ กล้องต่อได้เลย
กล้องนี้นะคะ เขามองฝั่งนี้บ้างนะคะ
โอเค ขอกล้องบนนิดเดียวด้านบนด้านบน เอา
ก็ใครจะระเบิด
ดิ
ขอกล้องนี้นะคะ
กล้องนี้นะคะ
ขอบายบายกล้อง
ชีหรอ
ดีครับ มองใส่ๆทุกกล้องก่อนนะครับผม โอเค
One two แนวนอนสุดท้ายนะ one two โอเคครับ
โอเคค่ะ
พี่แบมครับขอบ๊ายบายกล้องนี้ให้หน่อยครับ3 2 1สวยครับ
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
แบมนะคะขอกล้องนี้หน่อยนะคะ ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่ย่าไปพักก่อน เดี๋ยวถ่ายที่แบมเดี่ยวต่อนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ย่า
ขอบคุณนะคะ
กล้องนี้ด้วยครับพี่แบม
ด้วยค่ะ
พี่แบมค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แบม
ดังเลยเนาะ
พี่แบมค่ะกล้องนี้ให้หน่อยนะคะบ๊ายบายให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่รู้ว่าจะมองคนไหนดีเลย
วายาด้านนี้ค่ะ
มองซ้ายหรือกวาดไปขวาค่ะ พี่ย่าฝากโบกมือแบบหลายๆกล้องหน่อยครับผมฝากโบกมือหน่อย ดีครับ
ค่ะ
พี่ย่าขอกล้องนี้ให้หน่อยนะครับโอเค3 2 1ครับขอบคุณครับ
ตรงนี้นะครับดี
หันเลยค่ะ
ค่ะกล้องนี้ค่ะ กล้องนี้หน่อยนะคะ
ค่ะ ขอกล้องนี้ด้วยนะ ขอกล้องนี้เราได้ไหมคะโอเคค่ะ
โอเคขอกล้องนี้ทีหนึ่งนะครับหนึ่งสอง เอียงตัวกลับมานิดหนึ่งสองดีครับหนึ่งสองสวยครับ ดีหนึ่งสอง
กล้องนี้ด้วยนะคะ
โค้ชขอโบกมือกล้องนี้หน่อยนะคะ
ครับหนึ่งสองสามดีที่สี่สิบห้าผมเอง โอเคสวยครับครับ นิดเดียว โอเค โอเค